เราไล่จากลำกล้องขึ้น ตาเอ๋ บ่ายสามแล้ว จะมาเล่นลูกซองกัน ไอ คนที่ชอบความซาดิสนะฮะลูกซองแฝด นะครับ เอ่อ กระบอกเนี้ย พันท้ายก็ไม่มีอะไรช่วย นะครับ ถ้าใครยิงกระบอกนี้ได้ กระบอกอื่นๆก็ไม่ต้องพูดถึง นะครับลองดูว่านรกมันจะมีกี่ขุมลองดูนะครับ สองนัด
พานท้ายเขาเรียกพานท้ายอ้อนเมีย
ครับพันท้ายอ่อนเมียเสร็จแล้วก็ยิงเสร็จก็ไปนวดนะครับจะยิงสองไกพร้อมกัน
นวดหน่อย
โอเคนะครับ
กล่องหนึ่งยกแขนไม่ขึ้นแล้ว
รถพยาบาลพร้อม เสน่ห์ดูเสน่ห์มัน เสน่ห์มันอยู่ตรงนี้ ยิงเสร็จนะ มันจะมีควันออกมานะครับ
แจ็คพอตสองไกลเหรอ
สองไกลพร้อมกันแล้วก็ดม วันไหนไม่ได้กลิ่นดินปืนเวลานี้มันจะลงแดงครับ ขอบคุณครับ
เขาปลูกกัญชา